อือฮึ
ชิ้นไป น่องไก่ทอดแบบนี้ดีจ้ะทุกคนกรอบดีโอ้สวยบ่จ้ะสวยงามตามท้องเรื่องจ้า
หนึ่ง สอง หนึ่งสอง สาม
ท้องป่องเลยนะหมดนั่นน่ะวันนี้น้ำซุปอร่อยด้วย ตัวอะไรอะ หิมะตกทุกคน ดูอย่างเยอะอะ เมื่อคืนลูกเห็บ ยังไม่ละลายเลย วันนี้ หิมะตก <laughs> เอ้ยอากาศเปลี่ยนแปลงมาก ไม่ใช่หรอกมันก็จะประมาณนี้แหละมันจะหมด winter แล้วมันก็ จะสั่งลาความหนาวเนาะทุกคนจะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิตามที่บอกแต่เราก็ไม่รู้ว่าวันไหนมัน จะหมดหิมะเหมือนกันก็วันนั้นแหละ <laughs> วันสิ้นสุดเนาะแต่มันจะมาแบบนี้ทุกๆปีทุกคนแล้วแต่ว่าปีไหนจะเยอะปีไหนจะน้อยปีไหนจะช้าปีไหนจะเร็ว เนาะ นั่นแหละได้เห็นหิมะอีกครั้งหนึ่งก็ ดีใจอยู่จ้ะ <laughs> โอ้ยนก ทุกคนถ่ายให้ดูจ้า หนาวดี 7:30 ตายบ่
ตายครับ
ปกปิดดีๆหูอ่ะ มันหนาว ควันออกปากเลย ไปวิ่งไป วิ่ง
อะไรวะ
warm up ก่อน
อือฮึ โอเค
แดดดีดีแต่หนาวมากติดลบอะทุกคนเช้าๆอ่ะ เดี๋ยวไปวิ่งก่อนนะ โรงเรียนใกล้เสร็จแล้ว
ครับ
อีก 5-6 เดือนก็เสร็จแล้ว
ครับ อันนี้บอลนะครับ
ใช่ ตรงนี้เป็นโรงเรียนอนุบาลจ้ะเนี่ย ก่อนวัยเรียน ก่อนประถม โรงเรียนอนุบาล ประมาณนี้
มีแค่นิดเดียว
เราก็วิ่งมา ครึ่งชั่วโมงได้มั้งหยองอเล็กซ์ halvtime ไหม โอเคหน่อยเนาะ เช้าเช้าอากาศ หนาวมาก ดูว่าติดลบเท่าไหร่ ติดลบ 8ทุกคนอเล็กซ์
อือฮึ
minus åtte
หนาวมาก หนาวมาก
-8 ทุกคน
อือฮึ
เช้าเช้า ถามว่าเราวิ่งเรายังหนาวไหมหนาว หนาวใบหน้าแล้วก็หนาว หนาวมือไม่ได้เอาถุงมือเนาะ
อืมอืม
แต่ก็ช่วยในความร้อนที่เราวิ่งอยู่ ก็ได้อยู่
อืม
โอเค เราก็จะเดิน กลับบ้านนะทุกคน ยองทายบ่
ครับ
<laughs> ทักทายกันได้จ้าทุกคน สวัสดีกันเด้อ <laughs> เป็นจะไดพี่น้องอันอากาศ <laughs> เมื่อวานบักอันลูกเห็บตกมื้อนี้อันตอนเช้าๆนะจ๊ะอันหิมะตกนิดนึงจ้ะแต่ว่าหลายประเทศมากเลยจ้ะ <laughs> ก็คือวันที่1 เมษาหลายประเทศมากเลยที่แบบหิมะตกนะทุกคนก็ นั่นแหละตามอากาศนะจ๊ะตามอากาศ <laughs> อากาศก็คืออารมณ์ของคือคนนั่นแหละ <laughs> เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็เข้าครัวอีกคือเก่าจ้ะทุกคนได้ยังกินข้าวเนาะทุกคนสบายดีบ่เนาะทุกคนเป็นจะไดเนาะทุกคนถูกหวยบ่พี่น้อง วันที่1อ่ะข่อยบ่ได้ซื้อพี่น้องโศกบ่เข้าโศกบ่เข้าอ่านเรื่องหวยนี่บ่ได้กินเลยมีแต่เสียอย่างเดียวพี่น้องลอตเตอรี่อิหยังกะดีใจนำเด้อไผโชคดีเด้อจ้ะไผบ่โชคดีมากินข้าวมันไก่ก็ข่อยเด้อมื้อนี้ข่อยเฮ็ดข้าวมันไก่พี่น้องมาเบิ่ง มื้อนี้เป็นข้าวมันไก่ทอดนะจ๊ะนี่ข้าวมันไก่ทอด อยากสิบอกว่าขออภัยหลายๆมื้อนี้บ่ได้มีวิธีการเฮ็ดให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะจ้ะมื้อนี้ข่อยเวียกหลายจ้ะทุกคนจ๋าหั่นล่ะโอเค อันนี้ก็เป็นไก่ต้มเนาะจ้ะนั่นล่ะกับน้ำซุปเนาะพี่น้อง
อืม
หั่นล่ะเดี๋ยวเราไปซับไก่กันละนะทุกคน อันนี้เป็นน่องไก่จ้ะตามที่ เคยเห็นประจำประจำเนาะพี่น้อง โอ้
ว้าว
กรอบคือเก่าแต่ถามว่าสุกบ่ สุกอยู่จ้ะ
ครับ
ย่านมันบ่สุกจ้ะ แต่ว่าแป๊บเดียว
อือฮึ
โอ้โหชิ้นใหญ่ๆเลย
ชิ้นเริ่มเลย
ไว้นี่ก่อน
ไหวที่นั่นก็ไหวใช่ไหม
<laughs> ไว้ที่ไหนก็ไว้ใช่ไหม ผู้ผากเสียงด้วยจ้ะ
ผู้ภาค ผมอเล็กซานเดอร์
กรอบดีจ้า
กรอบ เมื่อขนมปังกรอบ
เหมือนขนมปังกรอบมันแมนบ่
อือฮึ
เพิ่นมา
อืมอย่างนี้ทุกคน ให้ทุกคนดูดี
ให้ทุกคน เห็นชัดๆโอ้ให้ทุกคนมีน้ำลายไหลพะนะทุกคนจ้ะ
ๆครับให้ทุกคนมีน้ำลายไหล อือฮึ มีห้าชิ้น
จ้ะ
มีห้าชิ้นแต่เอา10ชิ้นได้
เอา10 ชิ้นได้มี5 ชิ้นเอา10 ชิ้น
อือฮึ
1 ชิ้นจ้ะ
สุดท้าย
น่องไก่ทอดแบบนี้ดีจ้ะทุกคนกรอบดีโอ้ยสวยบ่จ้ะ
อือฮึ
สวยงามตามท้องเรื่องจ้า
ครับ น้ำลายไหล
มันไหลๆ ทุกทีเลย ใช่ไหม
อือฮึ
ชิมไอ้นี่เลย
โอ้ครับ
แม่ตอนหมักไก่อะแม่ไม่ได้ชิมไงแม่ก็ใส่เลย ได้รสไหนก็เอารสนั้นน่ะ
อือฮึ
ถ่ายนี่ให้แม่ก่อน
แครอทอยากไปด้วย
ฮะ
แครอท
แครอทอยากมาด้วย
อยากไปด้วย อือฮึ
โอ้ยเกือบหล่น
อู้ อ๋อมีซ้ำ
<laughs> มี3 ชิ้น
อือฮึ
หนุ่มๆไม่ชอบนะ ไก่ต้ม ป๊าป๊าหม่ามากินได้แต่ว่าหนุ่มๆไม่ชอบสองหนุ่มน้อย สองหนุ่มน้อยข่อยบ่มักพี่น้อง
อืม
ร้อนไง
อืม
ไก่ต้ม
ไก่ต้ม แล้วก็ตรงนู้นไก่ทอด
ทุกคน อันนี้เป็นข้าวมันที่หุงจ้า
อู้หอมขิง
หอมขิง
ขิง
ให้หนุ่มๆขิงไม่ใช่คิงนะครับขิง
ขิงหรือขิง ขิงสังขิง
ขิง
อือฮึ รู้ภาษาได้
ขอไข่อะลูก
อืม
จำได้เออ
ข้าวไข่ <laughs> จานจะแตกว่าแม่
เกือบ
เกือบ หอมดี
หอมอยู่
โอ้ดีมากกันไม่แตก
เหรอ
กับ
จัดจานก่อนจ้ะ
อือหือ แต่ง
แมท
ครับ
เดี๋ยวช่วยเอาจานข้าวมาด้วย
โอเค
จานข้าวที่วางตรงนู้นนะลูก
ครับ
เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกัน
โอ้ยตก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 เฮ้ยกินได้อยู่เด้อ
กินได
กินได้
้
เสียดายเด้อ
ไม่ต้องทิ้ง
ร้อนไหม
ถ้าทิ้งทิ้งตัง
ถ้าทิ้งทิ้งตัง
อือหือ
ไอ้
ใครจะเอาไข่ ไก่ต้ม
เอาซองอย่างได้
แต่เอาไม่เอาเยอะใช่ไหมไก่ต้มอ่ะโอเค
ไม่เอาเยอะ
ไก่ต้มหนุ่มๆไม่เอาเยอะทุกคน ก็ วางไว้ข้างๆให้แล้วกัน ไม่ชอบหนังใช่ไหม
ไม่ <laughs> แต่ว่าค่ะถ้ากินทอดโอ้มันแซ่บ
ถ้ากินทอดกินได้
นี่ของยอง
เดี๋ยวเอา
ไก่ทอด
อันนี้ของไอ้เขียบ
อบ
อันนี้ของไอ้เขียบ อ๋อไม่ใช่งาน
โอ้ อย่างงี้ สวยมาก
เอาหนึ่งน่องเลยนะ
ครับ
กินหมดบ่
ครับ
กินหมดเด้อ
เพิ่นอยากสิให้ข่อยจัดแบบสวยๆนะทุกคน ก็โอเคอยู่เด้ อันนี้ให้ พ่อแล้วก็พ่อชอบ
Jag tycker om båda.
อันนี้ไก่ ต้ม พ่อก็ได้ หนึ่งชิ้น
What's gone?
ใครไปไหน พ่อเหรอ ไปไหนก็ช่างเขาเถอะ <laughs> นี่ของข่อยจ้ะ ว่ากะสิเอา
ไก่ทอด
ไก่ต้มในจักหนึ่งสินสองสินสามสินจ้ะ
อันนี้ไก่ทอดไหม
ไก่ทอดไก่ทอดขอโทษ
ไม่เป็นไร
ประมาณนี้ จ้าทุกคน จัดจานให้นุ่มๆเรียบร้อยแล้วจ้ะ โอเคเดี๋ยวห้าสิไปตักน้ำซุปจ้ะโอเคแมทธิวยกไปลูกเดี๋ยวตักน้ำซุป น้ำซุป เอาพริกไทยบ่
เอาครับ
สวัสดีครับทุกคนอเล็กมาแล้ว
สวัสดีสปุสคอนสบายไหมผมสบายดีทุกคน
เยอะ อือหือ อือหือ
สวัสดีครับทุกคน
ทักทายทุกคนจ้ะกินข้าวแลงเนาะจ้ะทุกคนจ้ะคิดว่าเพิ่นสิเว้าต่อเด้อนี่
อือฮึ
Jag tror att du ska snacka mer än det var.
Ah,
Ja, det är säkert sånt ska jag säga någonting mer.
ah, yes, I was on my way to speak, then I stopped. IKEA forget what I want to say.
แก่ไม่ใช่เกียร์
Ah, IKEA forget what to say.
แก่ อืม คักแน่จ้ะโอเคจ้ะทุกคนกินข้าวมันไก่ไก่ทอดจ้ะแล้วก็เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มข้าวมันไก่
น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนั่นแหละจ้ะทุกคนจ้ะน้ำจิ้มข้าวมันไก่ถูกแล้วลูกถูกแล้ว เพราะว่าอันนุ่มๆเพิ่นบ่มักอันน้ำจิ้มหวานเนาะจ้ะก็เลยได้แค่นี้จ้ะทุกคนโอเคใครจะเอาน้ำจิ้มตักเลยลูก
เอ๊ะแม่ตักก่อนได้
เหรอ
ครับ
โอเค
ใช่ไหมครับ
ใช่
อืม เพิ่นให้ข่อยตักก่อนจ้ะ แต่สิตักลาดเลยตัวข่อย
Sluta Sluta.
ตักลาดเด้อข่อยนี่ พี่น้อง <laughs> มาจ้ะกิน
กิน
เอาตัก เลย
Because I must try this.
ในรถไทยนิดนึง
โอ้ยโอ้ยตกใจ จกใจเจ้าของ
Ta det lugnt. Ah, ska du också ha? Jag vet inte, det kan jag.
กินมั้ง กินดูกินดู
กินดู แล้วต้องชิม เอาไก่ก่อนใช่ไหม
Hey, chill out.
น้ำจิ้มเผ็ดอยู่นะพ่อ
Yes.
Take it easy, man.
But I mix it with my rice.
อืม
เป็นไง
อืม มาชิมไก่กรอบเป็นไก่ทอด
อืม
มันกรอบแล้วก็มันนุ่ม
อืม
สองอย่าง
ดีเลย
อืมดีมาก
น้ำจิ้มอร่อย
Mm. Yes.
น้ำจิ้มต้องกินเยอะๆแม่ <laughs> ได้สะใจเผ็ดๆจริงๆวันนี้อยากกินก๋วยเตี๋ยวอะ
อืม
รู้สึกว่าตัวเองนะอยากกินซุปร้อนๆทุกคนหมายถึงว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ย
อือฮึ มาแวะแต่สล็อต
ปราสาท
ก็ปานใช่ไหมแล้วก็ดูปราสาท
มีอะไรอะ
คนเยอะมาก แต่ไม่รู้ทำไม
อืม
แล้วมันแบบ เอเรียวส่งตูเรน
Yeah.
โรงเรียนเหรอ
Have a gala middag typ. Go in nice suit and dress.
แต่งตัว
För ferdig skolan eller vad?
Mm.
För
Ja, jag tror det så.
ferdig
Yeah, I think so.
gymnasium.
แต่งตัวหล่อจบสวย
แต่งตัวหล่อแต่งตัวสวยอาจจะเป็นแบบว่า
Yeah, look.
ก่อนที่เขาจะ จบการศึกษาทุกคน
And boys go in smoking, not costume, smoking.
อืม
Mm.
อืม
And the ladies have really big dresses.
อื ม
Look nice. Look a little bit cold. <laughs>
จบการศึกษาก็คือนู่นอ่ะเดือน มิถุนา
อือฮึ
เข้าใจบ่
หรือเขาอาจจะมีงานอะไรก็ได้
อือฮึ
อาจจะเป็นปาร์ตี้อะไรก็ได้
All right.
น้ำจิ้มอ่ะ
Mm.
มันบ่เผ็ด
ไม่เผ็ดเหรอ
ดีมาก
ก็ดีมาก
My bed.
กลัวจะเผ็ดไง
อือฮึ คน
อืม
กินง่ายๆไปเนาะ
อืม
อือหือ
วันนี้ first April ใช่ไหม
อืมอืม
อืม แล้วก็โรงเรียนบอกว่าวันนี้จะมีพิซซ่า อาหารเที่ยง
อืม
แล้วก็จะไปกินอาหารใช่ไหม
อืม
แล้วก็มันหอมมาก
อืม
หอมเหมือนพิซซ่า
อ่า
แล้วก็มามันเป็นสปาเกตตีมือซอส
อืมมากัน
<laughs> โรงเรียนบอกว่าจะมีพิซซ่าก็วันที่1 เมษาไงเป็นวันโกหกไง
อือหือ
Yeah, because today you're allowed to do that.
<laughs> อืม
Så jag tror du ska på pizza?
Mm. Det luktar pizza.
Ja. Kommer, pizza!
อืม ไม่ต้องกินหรอกเมื่อวานกินแล้ว
อืม ใช่
ใช่ครับ ของกินด้วย
กินหนึ่งชิ้น
เมื่อวานแมทธิวกินเยอะมาก
อืมไก่ทอดอร่อยเนาะ
อือหือ
ใช่
อืม
เมื่อวานแมทธิวกินพิซซ่าเยอะมาก
ก็กินของแม่อะชิ้นใหญ่เลย
ก็ร้อนมาก
Har du börjat äta risen?
เนาะ
Jo. Men jag fick lite.
เธอไม่กินข้าวเหรอวะสั
Nej.
Mm. Jag vet vad jag kan göra. Jag slicear kycklingen.
ทำไมต้องทำอย่างนี้
อืม อืมเนาะ
นี่ ทุกคน
อืม อ่ะ
อืม แม่ใส่เต้าเจี้ยว
ใช่
อืม
กินนิก
เต้าเจี้ยวแต่ในบ็อกซ์มาอันนี้บรูน
รุนเน็ตอ่ะใช่จ้ะ
แม่นี่ฟลัสเกอร์เหรอ เมื่อไรแม่ทำราดหน้า
อืม
ไม่ใส่
เต้าเจี้ยว
ก็ทำก๋วยเตี๋ยวจากอันนี้
กระเทียมเจียว
ไม่ใช่ ligger plastbox Rund sånn plastbox Ligger, du pleier å ligge i kjøleskap.
ตั้งใจ
Aha. โอเค
คนละอย่างเลยหยอง
อืม อันนี้เต้าเจี้ยวเหมือนทำราดหน้า
อืม
กดใช้ทุกคน
โอ
เวียนหัวนิด้นึง
ยอง
I think no one could say what you speak about.
ทุกคนก็ใช้
อัน ยอง
Mama, he start here and stop over here.
พูดอะไรก็ไม่รู้
ดูมันร้อนมากทุกคน
อืม
คิดถึงเมืองไทย
คิดถึงเมืองไทย
คิดถึงแม่แม่บอ
อืม
คิดถึงแม่แม่
<laughs> คิดถึงยายเหรอ
อืม ผมจำได้ถ้าไป ทางคาสรินแม่แม่จะเอาให้ใส่ตรงนี้
ได้ผูกแขน
ได้ เปิดแขน
อืม
ได้ผูกแขน
ได้ผูกแขน
for lucky
ให้มันนะครับ
อืม
ผมรู้
อืม
จำได้มันเด็กน้อย
อืม
อืมสตรอเบอรี่แซ่บมัน fresh ดี
แล้วเมื่อไรเด็กน้อยไม่ก็ใช้ทำไม
เมื่อผมเป็นเด็ก
เมื่อไร
ตอนผมเป็นเด็ก
เสา
ตอน
ตอนผมเป็นเด็กไม่ใช่เตา
เตา
ตอนผมเป็นเด็กเด็ก
เด็ก
ไม่ใช่เด็ก เด็ก เด็กน้อยเด็ก
ตอนผมเป็นเด็กเขาก็รู้ครับไม่ต้องเด็กน้อยครับลูกอืม
ครับ ครับ ใช่ครับ
En gång till.
พ่อแม่ก็ใช้ทำไมแม่ไม่เอาให้
แม่ไอ้ยายทำไมผูกแขนให้อืม
อืม แล้วก็มันเคลือ
มันคัน
ครับแล้วก็อยากเอาออก
อยากเอาออก
แต่ว่าตอนนี้ก็ใช้
ตอนนี้เข้าใจแล้ว
ครับแล้วก็มันไม่เคลือ
อืม มันไม่คันแล้วเหรอ
อืม
เด็ก
อืม
อืม
อืมน้ำจิ้มกับ ไก่เนี่ยอร่อยเนี่ยไก่ต้มเนี่ย
ใช่
อร่อยมากทุกคน
อืม
ไก่ทอดก็อร่อยนะอร่อยมากนะ
อืม
ตอนแรกว่าจะทำยำไก่กรอบเดี๋ยวค่อยทำวันไหนว่างๆก่อน
อืม
วันไหนอยากกินก่อนเดี๋ยวจะทำยำไก่กรอบให้กิน
ไก่กรอบ
ยำไก่กรอบเนี่ยก็ทอดแบบนี้แหละแล้วเอาไปยำ
ไม่ใช่ยำไข่กรอบ
ไก่กรอบ
อืม
เหมือนไข่ดาวทอดอะ
อืม
ทำน้ำยำเหมือนกันเลยเดี๋ยว เราเอาน้ำยำนะราด ไม่เอาไปคลุกเดี๋ยวเอาไปราด วันไหนก่อน
ครับ
จะซดน้ำซุป
จะซดน้ำซุปขนาดนั้นเลยบ่
ดื่มหมดบ่
ซดหมดไหม
คิดว่า
คิดว่า โอ้มันหลายโพด
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม
ท้องป่องเลยนะหมดนั่นน่ะ วันนี้น้ำซุปอร่อยด้วย โอ้คักแน่อิ่มไหม อิ่มน้ำ <laughs> เอ้ยทุกคนมันแสบหลายบ่
อิ่มมาก อือหือ
น้ำซุปมันแสบอีหลีบ่
แซ่บไปเลย
ดูท้องดิ ให้ทุกคนดูดิท้องเนี่ยมันป่องหมดแล้วมั้ง โอ้ยคักเดี๋ยวพี่น้อง อิ่มคัก
You look more and more like Papa.
อืมแซ่บ
เอ้ยคักคัก ตัวอะไร เอาใหม่สิท้องมันป่องอ่ะ
That's a good dance move, yeah?
โอ้ยนมไม่กินหมดนะ เดี๋ยวท้องแตกลูก
ไม่แตก
เอาครึ่งเดียวเดี๋ยวค่อยมากิน เอาครึ่งเดียวเดี๋ยวปวดท้อง
ไม่ อยากกินแก้วหมด
เอา โอ้ยเนาะย่านท้องแตกอยู่เออ เอาทำกระดึบกระดึบดิเอาเจ็บ
ทำกระตึกกระตึก
<laughs> มันตัวอะไรเอาบอกแม่ก่อนว่ามันตัวอะไร
ไม่รู้
ใครทำใครสอนทำ
เป็น ตัวแมทธิว
ตัวจักกะดี
แล้วก็ดี
จักกะดี
แล้วก็ดี
เออ เอาใหม่สิมันไม่ใช่
เยอะ
ไม่เอาไหม
มันไม่ใช่อย่างนั้นเอ้ยคัก คักเนี่ย
โดนลิ้นมาก
เอาใหม่สิ
ไม่เอาแม่
อเล็ก
เอาใหม่สิหยองอันยังเถอะ